โอ้ยทุกคนท้องหนูร้องจอกๆอยู่อ่ะ อืม อืมท้องร้องอือ อือ I like me better when ตำเส้นเล็กใช่ค่ะทุกคน คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินตำเส้นเล็กมาก หนูรู้สึกว่ากินเส้นมะละกอมันก็อร่อยอยู่หรอก แต่การกินตำเส้นเล็กหรือตำเส้นมาม่า มันค่อนข้างที่จะ ดูดน้ำปลาร้าได้ค่อนข้างที่จะนัว แล้วมันก็ <sighs> พูดแล้วน้ำลายไหลแต่กินไม่ได้ กลืนน้ำลายหนึ่งแมทพูดจริงไม่ได้พูดเล่น ว่าชอบมากๆ
เออพี่ ร้านเราคนเข้าเยอะขนาดเนี้ยพี่มีแผนจะขยายร้านเพิ่ม
โอ้เขียนอายไลเนอร์ไม่เท่ากัน สตาฟถามแล้วว่าตื่นหรือยังสงสัยเห็นหนูไม่สั่งข้าวแน่เลย
ตรงที่
จริงๆไม่ใช่เวลากินข้าวหนูอะ หนูต้องกินบ่ายโมงเป็นต้นไป เพราะเมื่อวานนี้ซ้อมบ่ายสองใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ ซ้อมเที่ยง เอ้ยซ้อมบ่ายโมง แล้วมันเลยไม่ใช่เวลากินข้าวอะ แต่ว่าถ้าหนูไม่กินหนูก็จะไม่มีเวลากินข้าวอีกตายละ ใช้ชีวิตยังไงดีเนี่ย เอาละกะจะแต่งเบาๆ เบากี่โมงนะ <laughs> กะจะสบายสบายสบายกี่โมง ตั้งใจซ้อมนะคะได้เลยค่ะ ทุกคนก็อุ๊ยขอบคุณครับ ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันด้วยนะ อยากรู้ว่าแต่ละวันของทุกคนเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยกันบ้างไหม ทำงานหนักกันหรือเปล่า เหนื่อยกันหรือเปล่า มีเรื่องเครียดๆกันหรือเปล่า เพราะว่า เอ้ย ขอบคุณครับ นี่ฮาว Like swim. Okay. Actually, my eye already done, so move to mascara.
เจอกันวันที่หกเจอกันนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะเดินทาง โอ้ย thank you มามียาวๆ อ่า I'm so sad that I cannot meet you guys in Hangzhou, but it's okay. I think we will have another chance to meet soon, okay? ทำงานหนักแต่เห็นหน้า Pailiu ก็หายเหนื่อยเลย ดีชะมัดมี ดีนะที่ไม่พิมพ์มาทำงานหนักแต่เห็น Pailiu มาไลฟ์แล้วเหนื่อยกว่าเดิม <laughs> โอเคนะ I have tried friends he asked me to give his contact name. สวยมาก What is mean? สวยมาก is mean very beautiful. ใช่ขนตาจึ้งมากขนตาจริง ชอบมีคนถามว่าติดขนตาปลอมหรือเปล่า คือก็ชอบติดบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ ถ้าไม่ต้องถ่ายรูปก็ไม่ไม่ค่อยติดหรอก The swim, the swim, the swim, yeah. I'm so hungry. ไม่ได้พักเที่ยงหรอ นี่เรียนมาดูยังไม่ได้พักเที่ยงหรอ เดี๋ยวนี้กลับมาใช้น้องเขียวอีกแล้วอะทุกคน คือหนูไม่สามารถ move จากน้องได้เลยอะหนูชอบตรงที่มันล้างง่ายอะ หนูรู้สึกว่าพอมาสคาร่าที่มันล้างยากเกินไป มันค่อนข้างเป็นอุปสรรคในความขี้เกียจล้างหน้าของหนู <laughs> คิดถึงพี่ผายไปไหนคะวันนี้ไปซ้อมฮะ จริงหนูมีขี้แมงวันตรงนี้ด้วย มันมาได้ไงไม่รู้ แต่ตรงนี้มีอยู่แล้ว ตรงนี้คือจี้ออก จริงๆ ตอนแรกตรงเนี้ยคือสีดำชัดมากแบบเบอเริ่มเลยทุกคน คือมันไม่ได้เบอเริ่มขนาดนั้นหรอก แต่มันก็มี แต่ว่า เอ่อ มันอยู่ตรงช่วงร่องน้ำตาพอดีเลยต้องจี้ออก เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีตรงนี้มันจะเป็นคนร้องไห้ง่าย ซึ่งก็ร้องไห้ง่ายจริงๆ แล้วก็จี้ออก แต่ก็ร้องไห้ง่ายเหมือนเดิม
그래서 냉장고에 팔라는 거야.
<laughs> แต่ว่าตรงเนี้ยอยู่ดีมันก็มาจากไหนก็ไม่รู้อะทุกคนหนูเพิ่งมามีตอนโตเองอะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือช่วงใต้ตา น่าจะด้านนี้อยู่ตรงกลาง ดังนั้นเราจะมาย้ำความชัดของน้อง อืม หนูชอบนะตรงนี้ สวยดี แต่ทำไมไม่อยู่ด้านเนี้ยอุ้ยท้องร้องทุกคนได้ยินเสียงท้องร้องปะ Primary update. Okay, I will update soon because I have a lot of photo actually. อืม ได้ยินจริงเหรอเสียงชัดเจน
The whiskey's run out. Cause I've been looking at you since half
โอเคเดี๋ยวหนูรีบแต่งหน้าให้เสร็จแล้วหนูจะไปสั่งข้าวกินละ
way too honest. Put your phone
วันนี้จี้ไฟตรงไหนอีกที่หนึ่งดี
while the sun's down. Hush now, I know we're a little too fucked up to stay so loud.
โอ้
As quiet as
ใหญ่เกิน
anyone sees, they'll
บ้าบ้าไปแล้ว
I don't gotta know if you take it. I just let you know, bet you fake it. No one's gotta know, just us and the moon till the sun starts waking. Love's the only
ฉันอาซีเอ็นดูกินข้าวแล้ว
As long as we keep it.
จะไปกินแล้ว โอเคไหมเดี๋ยวหนูเสร็จนี่เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว แต่หนูว่าแปรงนี้มันเหมาะกับการเหลาดั้งอย่างนี้มากเลย หรือจริงๆแล้วเขาเอามาให้ใช้อย่างนี้ หนูว่ามันสะดวกมาก ดูดิ Low, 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 key. Okay, I will use this from fan. Maybe this one first. What is this color? Actually already have. อ่าขอบคุณค่ะ พี่พีเจเน่คิดถึงอดีคิดถึงอดีเอา Oh my god สวยมาก อ่า twenty-five Miss you นะ Long time no see. โอ้ยทุกคนสีสวยมาก It's very beautiful color actually. อ๋อของอันนี้ค่ะ ทรี ซี อี ทุกคนหนูจะเป็นบ้าละจริงๆ หนูเออหนู อ๋อ คือสีที่หนูมีอาจจะอีกสีหนึ่งแน่เลย อุ้ยปากหนูเหมือนจุ๊บปะจุ๊บเลย อืม Pretty good. Uh, this one number
ไปอาบน้ำ
wait is neat.
ตอนไปอาบน้ำเดี๋ยวข้าวเย็นหมด
อืมเดี๋ยวไป
Neat.
เดี๋ยวว่าตอนไหน โน่นเที่ยงคืนน่ะ
โอ้ยทุกคนสวยมาก สีจริงสวยมาก มันเหมือนมันแมทกันกับแก้มอะ เดี๋ยวนะ หนูทำไงให้เห็นสีชัดๆบ้าง Earlier the days too late อืม อันนี้น่าจะดีขึ้น เห็นป่าวว่าสีมันแมทกันกับสีแก้มอะทุกคน โอ้ยเลิศเวอร์ โอ้ยสวยอะ อืม ขอลองอีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้แล้ว โอเค สีอะไรนะคะ อันนี้คือชื่อสีนี้ค่ะ เรามาป้ายยากันเถอะ ทุกคนมันเลิศมาก โอ้แป๊บนึงนะ หนู ตอบสตาฟก่อน โอเค โอเค I want Studio Never be the same again too late Never be the same. Uh, name of lip item three C. I think everyone can buy is international brand, Korea brand, but can international can buy, right? three C E เบอร์นี้นะคะ ทุกคนสวยมาก สวยเลยอะแบบ แต่หนูไม่รู้ว่าสีปากของทุกคนที่ทาจะเหมือนกันไหม แต่ว่า โอ้ยหยุดทาไม่ได้อะ โอ้คนดูดิ ปากหนูเหมือนจุ๊บะจุ๊บเลย It's like จุ๊บะจุ๊บอะ you know? Uh, for now I'm at uh Thailand. นี่คือ <laughs> ลิปของอะไรอ่ะอันนี้ของ three C E ค่ะเบอร์ Neat Neat มันเขียนว่านี้นะ N E A T ครับ โอ้ยวันนี้เมคอัพดีมากทุกคน อ๋อรู้แล้ว หนูมีทริค อืม
We gotta streamline these ideas. We need Grammarly.
Eat now, your stomach screaming. <laughs> Yeah, I think so. I have to find something to eat. So let me check. What should I eat? Actually, I really like salmon. Maybe eat some salmon. Not sure that already open yet. Ah! You, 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 you. That you know this word ไหม ปังมาก It mean good. Uh, not good, not that good. Uh, how to say it? เลิศมากแม่ Last ขั้นตอนนะคะ last process. Always good. <laughs> รอ final ช่วงหน้าได้ครับ หรือหนูจะไปซ้อมเต้นอย่างนี้เลย ด้วยโบใหญ่ เดินไปไม่มีใครมองให้รู้ The end. Yes, this one is from Korea. I buy I bought it uh, from Olive Young. Really good because because I went to Korea and I uh, and I have a lot chance to make up with Korean makeup artist and then everyone use this. ทุกคนใช้อันนี้หมดเลย <coughs> คือช่างแต่งหน้าที่เกาหลีที่พวกที่หนูเคยได้ไปแต่งมา <coughs> ทุกคนที่หนูแต่งมาคือใช้ตัวนั้นหมดเลย Okay, maybe I have to go now. Okay. Let's see next time. Let's meet next time. Let's talk next time นะคะ Yeah, I'm having my lunch now. So good. I'm very hungry. 你好怎么样 See you next time. Bye bye. See you next time นะคะทุกคนไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ โอเค <gasps> So cute. Look like me ไหม twenty-five. It's like cat. <gasps> Thank you so much. Oh my god. Oh, oh. Thank you so much. <gasps> Ah. Oh my god. Car? <laughs> And this one. What?
Oh, how many? Already, already three of cat, cat lion? Oh my god. Oh my god. <gasps> Also one. Thank you so much. I don't know what should I do. So shy. <laughs> Very shy. Thank you so much. <laughs> ไม่ต้องลงละไร Yes, I think so. But yeah, I have to go. Thank you. twenty-five. See you next time นะคะ Everyone, see you next time นะคะ ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ Thank you so much. I love you. Happy ละ Very happy now. <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะไอเอา